ส่วนที่แพงที่สุดปะหรือว่า
เออส่วนพอดีส่วนที่แพงที่สุดตอนนี้ยังแข็งอยู่
อ๋อยังแข็งอยู่
อันนี้เป็นช่วง ลองมาค่ะ
ลองมาแต่อันนี้เป็นปลาตัวที่แพงที่สุดที่โลเท่าไหร่โล
โลละหกพันกว่าบาท
โลละหกพันกว่าบาทไข่หอยเม่น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อกล่อง หกพันกว่า อืม อืม ขอชิมแบบ เพียวๆก่อนนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยอ่ะเนี่ยไม่คาวเลย นี่ อร่อยมากเลย อืมอ่า ไข่ครับ ข้าวหน้าปลาแซลมอน เต็มอย่างนี้ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านวันนี้พบกับผมช่องหนุ่ม DM พากินพาเที่ยว วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ซี พี ยู โอ ริกิหรือเปล่าเขาอ่านแบบนั้นหรือเปล่า อยู่ที่โลตัสสาขาสุขุมวิทห้าสิบ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไร น่ากินบ้างก็เป็นปลา มากุโร ที่เราสั่งไว้ สี่ร้อยเก้าบาท อันนี้เป็นโทษนะเป็นที่แพงที่สุด
โลค่ะ
เป็นอะไรนะ
ชูโทโร่ค่ะ
ซูโทโร่อันนี้ส่วนไหนมันน่ะ
เออ
ส่วนที่แพงที่สุดปะหรือว่า
เออส่วนพอดีส่วนที่แพงที่สุดตอนนี้ยังแข็งอยู่
อ๋อยังแข็งอยู่
อันนี้เป็นช่วง ลองมาค่ะ
ลองมาแต่อันนี้เป็นปลาตัวที่แพงที่สุดที่โลเท่าไหร่โล
โลละหกพันกว่าบาท
โลละหกพันกว่าบาทสี่ร้อยเก้าบาท เขามีที่นั่งกินตรงไหนหรือเราต้องไปนั่งกิน
นั่งกินที่ฟู้ดคอร์ทได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวดู เมื่อกี้ แม่บ้านสั่งไว้ อันนี้เป็น อันนี้อะไรเอ่ยอูนิ นี่อูนิ เดี๋ยวเราเราลองชิมดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะ ไม่เคยกินโอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วย หนึ่งอ่า อันนี้ตรงนี้ก็จ่ายเงินตรงนี้ไหม อ๋อ สแกนได้เหมือนกันใช่ไหม โอเค นี่ ราคาก็ประมาณนี้ มีปลาแซลมอน อืม อืม นี่มีราคาบอกหมดเลย นี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ครับเยอะแยะเลย ราคาก็จะมีบอกหมดเลย น่ากินไหม อืม แล้วก็เก้า อันนี้มีปลา ได้ไข่กุ้ง อืม อันนี้ปลาสีขาวนี่ปลาอะไรอ่ะ
เป็นหอยเชลล์
อ๋อหอยเชลล์ อ๋อหอยเชลล์ อืม อันนี้ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้เป็น ซูชิ เที่ยวแบบ สองห้าเก้า หอยเชลล์ แล้วก็อันนี้ อืม เลือกไม่ถูกเลย เยอะครับ อืม เลือกไม่ถูกเลย อาจจะ โอเคเอาแบบนี้ไป หอยเชลล์ เอานี้ถามนะ โอเคเดี๋ยวเรา อันนี้ เอาวางไว้ก่อนที่เราเลือกไว้ นี่ สี่ร้อยเก้าบาทอันนี้ที่เราเลือกไว้แล้ว ก็จะมีปลา โอ้เยอะแยะเลยนะ อันนี้เป็น ไข่หอยเม่น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อกล่อง อืม น่ากินไหม ปลาแซลมอน อืม กำลัง แล่ เรามาเช้าเกินอ่ะเขากำลัง แล่อยู่ อ่า หอยเชลล์ อันนี้ปลาไหล นี่ปลาไหลย่าง อืม ของ ซี พี นะ จะพาไป ดูกุ้ง นี่ อาหารทะเลสดๆนี่กุ้งซีพีเนี่ย น่ากินไหม อืม ครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว อันนี้ปลาทูน่า ถาดนี้ ปูนี้หอยเม่น อันนี้ก็เป็นปลาแซลมอน หอยปลาแซลมอนหอยเชลล์ อืมโอเคเขาก็ แถมนี้มาด้วยนะกระเป๋า กระเป๋าใส่ความเย็น แล้วก็ ให้น้ำแข็งมาด้วย เขาให้เลือกสองอย่างว่าจะเอา เอาซอส หรือเอากระเป๋า เราก็เลยเลือกเอากระเป๋าความเย็นชิมปลาก่อน เลย กี่ชิ้นเนี่ยมี ห้าห้าชิ้น ห้าชิ้นนี่ สี่ร้อยเก้าบาท ห้าชิ้น อันนี้ปูนี้ ปูนี้ นี่มีสามชิ้น อืม อันนี้มีสามชิ้น ของยายข้อง แต่ต้องไปพากมาแล้ว นี่ อืม วาซาบิ อ่า นี่ ปลานี้ โลละหกพัน หกพันกว่า เดี๋ยวขอชิมแบบไม่จิ้มก่อน ชิมแบบไม่ต้องจิ้ม อืม ครั้งแรกนะ กินปลาโลละหกพัน อืม มันมันมันอ่ะ มันมันออกมีหวานนิดๆนะ อืมพอต่อไปลองมาจิ้ม อืม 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 สมกับเป็นปลาโลละหกพันกว่านะ ยอด อร่อยมาก ครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิตกินปลา โลละหกพันกว่า ญี่ปุ่นแท้ อืม อืม ยอดเลย น้ำ น้ำอะไรอ่ะ น้ำซีอิ๊วเขาอร่อยมากเลย สุดยอดเลย อืม ไปเป็นหอยเม่น อืม อืม เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวเราขอชิมแบบเพียวๆก่อนนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อืม อืม อร่อยอ่ะ ไม่คาวเลย ไม่คาวเลยนะ อร่อยมากเลยเนี่ย เนี่ยไม่คาวเลย นี่ อืม อืม อร่อยมากเลย มันมันหวานหวานอ่ะ คือแบบ มันมันหวานหวานอ่ะ อร่อยมากเลย ครั้งแรกนะ ที่กินเนี่ย อ่ะไม่ได้ สามเก้าเก้า ตก เนี่ย คำละร้อยกว่านะ คำละร้อยสามสิบ สามสิบสามบาท คือแบบ อร่อยมากเลยนี่ คือแบบ อืม อ่า เอา อร่อย ยอด อืม เนี่ยเพียวๆอย่างเงี้ยอร่อย อืม นี่เลยนะ กินแบบเปล่าๆอ่ะ อร่อยอ่ะ มันมันมันอ่ะ แล้วหวานนิดๆอ่ะ อืม อืมไม่แพงนะ กล่องละ พันหกเกี้ยใช่ไหม ถ้าอูนิเปล่าๆอ่ะกล่องพันหก อร่อยอ่ะ มา ทำสองเลย เทใส่นี่เลย คุ้มกว่าที่ขับรถมานะ ขึ้นทางด่วนมาลง สุขุมวิทห้าสิบเพื่อจะมากินปลาร้านนี้โดยเฉพาะเลย อืม อร่อย หอยหนึ่งเดี๋ยวไว้ให้ เยกล้องชิมชิ้นหนึ่ง อืม เนี่ย โอ้ สุดยอด อืมต่อไป อันนี้หอยเชลล์อืมอ่า ไปครับ อร่อย มีกลิ่นให้ด้วยนะ ชอบเลย น้ำ น้ำซีอิ๊วเขาอร่อยมากเลย คือแบบ ร้านเนี้ยเป็นร้าน ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะเป็นของนำเข้ามาจากญี่ปุ่นแท้ๆเลย อืม อืม อืมขอหอย น้ำอิ๊วเขาอร่อยมากเลยอ่ะอืม อืม ยอดเลย อืม ถึงถึง นี่อะไร ถึงใช่ไหม อืม อืมถึงอร่อย มาต่อไป ข้าวหน้าปลาแซลมอน เจมอย่างนี้ ไปครับ สุดยอดเลย ยายก้องกินไม่เป็น กูนี่ โอ้โหมาก อร่อยเลย มันจะแบบ มันมันเหมือนอะไร บอกไม่ถูก มัน ถึงได้แพง คือแบบ มันมันมันแล้วออกหวานนิดๆอ่ะ เนี่ย คือแบบ เนี่ยอร่อยมากเลย อืมชอบ ชอบอ่ะ ชอบเลยอ่ะ อืม อร่อย อืมแบบ อร่อยมากเลย อืม อืม กินเปล่าๆเลย ลองจุ่ม อืม อร่อย หอยเชลล์นี่อร่อย มันจะเป็นตัว ขึ้นมาเปิด โอเคว่ะมีไข่กุ้งมาเนาะ อืม อร่อย อืม จิ้ม ข้าวเปล่า อืม อร่อย อืมแบบโป๊ะ อืมอืม อืม เออ ที่เราเดินผ่านอันนี้ แพ็คนี้ เก้าสิบเก้าบาท ลองชิมว่า รสชาติเป็นยังไง กระดาษเช็ด ปกติราคาเท่าไหร่นะ ร่วมสองร้อยแหละปกตินะ ครับร่วมสองร้อยแหละแต่นี่เขาลด ลดเหลือ เก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวลองมาชิมดูว่า รสชาติจะเป็นไง อืม อืม หวาน อร่อย อืมอร่อย อืมใช้ได้นะ อืม ได้เลย อร่อยอืม อร่อยอร่อย นี่เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร เชอร์รี่ใช่เชอร์รี่เชอร์รี่ อร่อย ส้มโอดูดิ ลูกหนึ่งเนี่ย พันธุ์สีชมพูอ่ะ ส้มโอ บอกส้มโอทับทิมสยามนี่ แพ็คนี้ หนึ่งร้อยบาท อาหารญี่ปุ่นไปแล้ว อันนี้ส้มโอไทย โหดู สวยไหม ดูดิเนื้อเนียนเลย นิดนิดเดียวเอง เอามาชิมเลย อืม หวานชุ่มฉ่ำเลยอะหวานฉ่ำเลยนะ อืม อืม โอ้โหสุดยอดเลย อาหารญี่ปุ่น เชอร์รี่ ส้มโอ อืม โอ้ อิ่ม โอเค บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ